ฮะ เออฉันเสียงเพี้ยนนะ มัน มันไม่เพราะหรอก <sighs>
ถามว่ารักเขามากมายแค่ไหน ถามว่าเกลียดเธอมากแค่ไหนดีกว่ามั้ง ถามว่าเรารักกันมากแค่ไหน รู้แค่ไม่รักเธออีกแล้วก็พอมั้ง
ถามว่ารักเขามากมายแค่ไหน ถามว่าเกลียดเธอมากแค่ไหนดีกว่ามั้งถามว่าเรารักกันมากแค่ไหน รู้แค่ไม่รักเธออีกแล้วก็พอมั้ง
ถามว่ารักเขามากมายแค่ไหนถามว่าเกลียดเธอมากกว่าไหนดีกว่ามังถามว่าเรารักกันมากแค่ไหน รู้แค่ไม่รักเธออีกแล้วก็พำลาลัง
เฮ้ยกูท้อกับเสียงตัวเอง